มาจบที่สวนกระถางในบ้านของยายแดง มะเขือ มะเขือเทศกำลังสุก ไม่ได้ตั้งใจปลูก มันเกิดเอง ก็เลยดูแลเอา สรุปคือได้กินหมากกินผล มะเขือเทศกระถาง เกิดเอง เพียงแต่เรารดน้ำ ใส่ปุ๋ยคอกให้ ติดลูกเฉย อู้ได้หลายลูก สงสัยได้กินนานอยู่ กำลังติดลูกไปเรื่อยๆก็มี อากาศร้อนจัดใบไหม้ใบแห้งหมด บ้านยายแดงเทซีเมนต์รอบบ้านมันก็เลยร้อนกว่าบ้านคนอื่น เวลาแดดจัดๆ อุ้ยไอร้อนจากปูนซีเมนต์ หน้าแทบไหม้ ขนาดใบไม้ยังไหม้ สวนกระถางน้อยๆ ดูตะไคร้ปลูกตั้งนาน เพิ่งได้สามต้น สงสัยมันอยู่ร่มเกินไป สาระแหน่ สาระแหน่งามมาก นี่โหระพา ปลูกไว้ประดับกระถางเฉยๆ ไม่มีหอยแมลงภู่มาให้นึ่งสักที ก็เลยแก่ร่วงเกิด เต็มไปหมด สวนกระถางน้อยๆของยายแดง อุ๊ย ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนก็แก่โทรศัพท์ก็เก่า เข้าไลฟ์ใครก็ไม่ได้ ไปถ่ายคลิปกลางแจ้งก็ไม่ได้ จอดำอากาศร้อน สวัสดีค่ะ